บาก,กรรมน้ำเมามหาโทษปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้ล้วนเกิดจากความวุ่นวายสับสนความชั่วร้ายกลับกลายเป็นสิ่งดีความเลวกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสิ่งที่ผิดกลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกแม้กระทั่งการดื่มสุราของมึนเมากลับกลายเป็นสิ่งที่โก้เก๋ คิดไปเองว่าเป็นการดื่มเพื่อเข้าสังคมซึ่งแท้ที่จริงแล้วการดื่มสุราของมึนเมา่นั้นเป็นการฆ่าตัวเองและยังฆ่าบุคคลรอบข้างทางอ้อมอีกด้วยสุราหรือของมื่นเมาจึงจัดเป็นสิ่งเสพติดที่อันตรายอย่างยิ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสโทษ ของการดื่มสุราหรือของมึนเมาไว้6ประการคือ 1. เสียทรัพย์ 2. ก่อการทะเลาะวิวาท 3. 3. เป็นบ่อกเกิดแห่งโรค 4. ทํทำให้เสียชื่อเสียง 5. ไม่รู้จักอาย 6. ตัดทอนสติปัญญาคนที่ดื่มและเสพของมึนเมา ได้ชื่อว่าทำผิดศีลข้อห้าเมื่อใกล้จะลาโลกก็จะเห็นกรรมนิมิตที่ตนเองทำไว้และมีคตินิมิตด,ดำมืดสนิทดึงดูดไปเกิดในมหานรกขุมห้าในมหานรกขุมที่หนี้จะมีลำธารน,น้ำกรดไหลทอดยาวเป็นจำนวนมากซึ่งน้ำกรดเหล่านี้เกิดมาจากสัตว์นรก ที่เป็นอดีตผู้ผลิตน้ำเมาได้อวกออกมาจนเป็นลำธารน,น้ำกรดสีดำร้อนถ้าอดีตชาติเป็นผู้ผลิตน้ำเมารายใหญ่ก็จะไปเกิดอยู่ในปล่องภูเขาน้ำกรดขนาดใหญ่ตัวของสัตว์นรกรก็จะมีขนาดใหญ่เช่นกันถ้าเป็นผู้ผลิตรายย่อย ซึ่งมีหลายรายก็จะไปเกิดรวมกันในภูเขาขนาดย่อมไล่เลี่ยต่างกันตามอำนาจกรรมเหล่าสัตว์นรกที่เป็นอดีตผู้ผลิตนี้ต่างก็จะอ้วกออกมาเป็นน้ำกรดสีดำร้อนเป็นจำนวนมากโดยไม่มีช่วงเวลาที่หยุดการผลิตเลยน้ำกรดสีดำร้อนนี้ก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรก ทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสอย่างยิ่จนกว่ากรรมจะเบาบางลงร่างของสัตว์นรกก็จะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆส่วนพวกที่เป็นผู้ขายรายใหญ่แล้วรายย่อยที่ทั้งขายและดื่มเองด้วยก็จะไปเกิดในบ่อพัก มีเอาไว้รองรับน้ำกรดร้อนที่ไหลออกมาจากปากปล่องภูเขาน้ำกรดซึ่งได้มาจากผู้ผลิตรายใหญ่สัตว์นรกจำนวนมากต่างแออัดยัดเยียดกันอยู่ในบ่อพักบ่อพักแต่ละบ่อจะมีหลายขนาดตามอำนาจแห่งวิบากกรรมที่แต่ละตนได้ทำมาเช่นบ่อพักขนาดเดียว จุสัตว์นรกได้หนึ่งตัวบ่อรวมขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยสามารถจุได้10ตัวถึง100ตัวและขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกสามารถจุสัตว์นรกได้นับล้านตัวทีเดียวถ้าสัตว์นรกพยายามดิ้นรนหลบหนีขึ้นมาจากบ่อพักก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้หอกทิ่มแทงให้กลับจมลงไปอีก มีให้ขึ้นมาได้ต้องทนทุกทรมานเวียนว่ายเวียนเกิดเช่นนี้นับครั้งไม่ถ้วนส่วนพวกที่เป็นอดีตนักดื่มน้ำเมาเมื่อมาเกิดเป็นสัตว์นรกก็จะถูกเหล่านายนิรยบาลจับตรึงกับพื้นแล้วนายนิรยบาลก็ใช้กระบวยเหล็กร้อนตักน้ำกรดสีดำร้อนจากลำธารน้ำกรด จากนั้นก็จะนำน้ำกรดมากรอกใส่ปากของสัตว์นรกจนเต็มท้องน้ำกรดก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรกแหลกเหลวจนตายในที่สุดสัตว์นรกจะตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายนับครั้งไม่ถ้วน นรกอดีตผู้ดื่มน้ำเมาทั้งหลายจะถูกจับกรอกน้ำกรดสีดำจนกระทั่งแออัดยัดเยียดเต็มพื้นที่ไปหมดสัตว์นรกบางพวกเป็นอดีตเจ้าของบริษัทโฆษณาขายน้ำเมาเมื่อมาอยู่ในมหานรกก็จะมีแต่ความหวาดกลัวและคนสับสนอยู่ๆก็ถูกขวดน้ำเมาเหล็กสีดำร้อนขนาดใหญ่ ที่ตนเองเคยรับทำโฆษณาร่วงหล่นตกลงมาใส่ร่างจนแหลกเหลวตายในที่สุดต้องเวียนตายเวียนเกิดอย่างสยดสยองอยู่เช่นนี้นับครั้งไม่ถ้วนส่วนพวกที่เป็นนักคิดออกแบบโฆษณาของมึนเมาเมื่อเกิดเป็นสัตว์นรกก็จะปวดหัวอย่างหนักเพราะในสมัยที่เป็นมนุษย์ ได้ใช้หัวสมองคิดอย่างหนักในทางที่ผิดหัวจึงบวมหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดหัวก็จะแตกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นหน้อยและตายในที่สุดหลังจากนั้นก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อรอรับทุกทรมานในทันทีบางพวก อดีตเคยเป็นนายแบบโฆษณาของมืนเมา่าเมื่อเกิดเป็นสัตว์นรกก็จะถูกนายนิรยาบาลจับถลกหนังออกแล้วนำน้ำกรดสีดำร้อนมาเทบนร่างของสัตว์นรกนั้นจนร่างแหลกเหลวและตายในที่สุดอดีตนายแบบและนางแบบก็เช่นกัน จะถูกเหล่านายนิรยบาลมารุมล้อมจับสัตว์นรกให้นอนหงายและจับถลกหนังออกทั้งเป็นแล้วนายนิรยบาลก็นำน้ำกรดสีดำร้อนมาเทบนเนื้อสดสดของสัตว์นรกเพื่อให้น้ำกรดกัดละลายเผาไหมจนกระทั่งเหลือเพียงคราบสีดำเท่านั้นถ้าเป็นอดีตผู้ให้การสนับสนุน และเผยแพร่การดื่มน้ำเมาเมื่อเกิดเป็นสัตว์นรกก็จะปวดตาทั้งสองข้างเป็นอย่างยิ่งดวงตาจะปูดทะลักขยายออกเพราะเคยเป็นผู้สนับสนุนเผยแพร่การดื่มน้ำเมาให้ขยายออกไปแล้วในที่สุดดวงตาของสัตว์นรกก็แตกระเบิดออกน้ำกรดสีดำ ไหลออกมากัดกินร่างของสัตว์นรกจนแหลกเหลวตายในที่สุด <walk ing noise> เมื่อสัตว์นรกหมดกรรมจากมหานรก <c oughs> ก็จะวิ่งหนีผ่านการจับกุ่มของนายนิรยบาลไปได้ในที่สุด <c oughs> โดยวิ่งผ่านทะลุมหานรกเข้ามาสู่ภายในอนณาเขตของอุสธทนรก ซึ่งจะมีเหล่านายนิรยาบาลทั้งหลายมายืนปักหลักรอรับอยู่สัตว์นรกจะถูกจับตัวและลากตัวไปโยนลงในแม่น้ำกรดสีดำร้อนสายใหญ่เหล่าสัตว์นรกต่างก็พยายามแหวกว่ายในน้ำกรดแต่รับทุกทรมานอย่างหนักเวียนตายเวียนเกิดนับครั้งไม่ถ้วน และนี่เป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยของทันทรมานในมหานรกขุมนี้ซึ่งยังมีทันทรมานอื่นๆอ,อ,อีกมากมายเราจะสังเกตว่าในมหานรกขุมที่ห้านี้มีการทรมานสัตว์นรกในทุกรูปแบบเนื่องจากวิบากกรรมในสมัยที่ตอนเป็นมนุษย์ได้มีการผลิตจัดจำหน่ายและเสพสิ่งมึนเมา จนทำให้ร่างกายจากเดิมที่มีไว้เพื่อสร้างบุญสร้างบารมีกลับถูกสิ่งเสพติดมึนเมามาทำร้ายระบบภายในร่างกายจนเสื่อมประสิทธิภาพและตายก่อนวัยอันสมควรเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังติดสิ่งเสพติดมึนเมาต่างๆก็ควรเลิอกอย่างเด็ดขาดหรือถ้าใครที่ยังไม่เคยดื่มหรือเสพ ก็อย่าไปหลอกควนรักษาสรีระยนต์นี้ไว้ให้ดีเพื่อจะได้สร้างบุญสร้างบารมีไปได้นานๆ